จากแนวโน้มผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทย มีอัตราที่สูงขึ้นเป็นเท่าตัวในทุกๆปี และกว่าครึ่งมีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยรังสีรักษาแบบเร่งด่วน BDMS ภูเก็ตจึงได้ประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถ ผู้บุกเบิกการรักษาโรคมะเร็งด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของประเทศไทย จัดตั้งศูนย์มะเร็งภูเก็ต ขึ้นณโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์โดยวัตถุประสงค์ของการก่อตั้ง เพื่อให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกราย สามารถเข้าถึงบริการรังสีรักษาในราคาที่เหมาะสม มุ่งหวังให้ทุกคนได้รับบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล ด้านการออกแบบพื้นที่บริการ เรามุ่งเน้นถึงความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้รับบริการ รวมถึงได้นำหลักสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาเข้ามามีส่วนร่วมอีกด้วย โดยผู้ป่วยทุกรายสามารถเข้าถึงการรักษาในหน่วยบริการที่มีศักยภาพและความพร้อม ภายในเขตบริการสุขภาพของผู้ป่วยได้ทันที สอดคล้องตามปณิธานของ BDMS ที่มุ่งหวังให้ทุกคนได้รับบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล
ที่ศูนย์มะเร็งภูเก็ตโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์เรามีเครื่องมือที่ทันสมัย สามารถรักษามะเร็งได้ทุกส่วนของร่างกาย นอกจากนั้นแล้วยังรักษาครบจบได้ในที่เดียวค่ะ โดยเครื่องมือที่มีก็คือ 1. เครื่องจำลองการฉายรังสี หรือเรียกว่า CT Simulator เครื่องนี้จะนำผู้ป่วยเข้าทำการสแกน และนำภาพที่ได้ไปคำนวณรังสีต่อไป เครื่องที่ 2 คือเครื่องฉายรังสีระยะไกล หรือเรียกว่าเครื่องไรแนกเป็นเครื่องที่ใช้กระแสไฟฟ้าผลิตรังสีเอ็กซเรย์พลังงานสูง ใช้ในการทำลายมะเร็ง ซึ่งเครื่องฉายรังสีระยะไกลจะสามารถฉายได้ตั้งแต่เทคนิคธรรมดาคือ 3D เทคนิค และเทคนิคขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น IMRT เทคนิค VMAT หรือ SBRT ค่ะ และ 3 เครื่องฉายรังสีระยะใกล้ หรือเรียกว่า Brachytherapy เครื่องนี้เหมาะสำหรับการรักษามะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ
ในด้านการเตรียมความพร้อม เราใช้มาตรฐานหรือโปรโตคอลเดียวกันในการรักษามะเร็งจากทางโรงพยาบาลมะเร็งวัฒโนสถที่กรุงเทพในเครือของ BDMS มาใช้ในการดูแลคนไข้มะเร็งที่นี่ครับ เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีรักษา นักฟิสิกส์ ทีมงานเจ้าหน้าที่และพยาบาลที่พร้อมในการดูแลทั้งหมด
ที่ภูเก็ต Cancer Center เราตระหนักถึงความสำคัญทางด้านร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยเป็นอันดับแรก โดยเราไม่เพียงมุ่งหวังที่จะมอบมาตรฐานการรักษาในระดับภูมิภาคเท่านั้น แต่มองถึงการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ระดับโลก สอดรับต่อยุทธศาสตร์จังหวัดภูเก็ต เพื่อความพร้อมในการเป็น World Medical Hub ต่อไป